ใส่ขาดๆอย่างนี้แหละ
คุณย่า รูดซิปเองหน่อยนะคะจะได้เก่ง น่าเก่งละ เห็นไหม
โอ้ ย
เดี๋ยวหวีผมทายาก่อนนะคะ
มองกล้องสวัสดี FC แฟนคลับก่อนพูด มองกล้อง
สวัสดี FC แฟนคลับค่ะ
วันนี้คุณย่าอารมณ์เหวี่ยงพูดดิ
วันนี้คุณย่าอารมณ์เหวี่ยงมากๆ
ทำไมถึงอารมณ์ไม่ดีคะวันนี้พูดสิ
ก็คนมันกลุ้มใจ
กลุ้มใจเรื่องอะไร
หลายเรื่องค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งเรื่องสิ
ไม่ใช่ยกแล้วอีเกียรติ
พูดเบาๆได้ยินไป8 บ้าน 10 บ้าน
หวีไปไหน
วีอยู่นี่ป้า ได้ยินไป8 บ้าน 10 บ้านข้างบ้านเขาจะไปแจ้งตำรวจแล้วนะ
แจ้งก็ไปแจ้งเลย
คุณย่า
พูดเบาๆไม่น่ารักเลย เป็นยังไง
มันไม่ดีสิ
เป็นยังไงไม่ดี
ใครไม่ดีคะ
แม่
เป็นอะไรไม่ดี
ไม่รู้ เรื่องมากหงุดหงิด
หงุดหงิด เรื่องมากจริงนะ
ใครเรื่องมากคะคุณย่า
คุณย่าเรื่องมากหงุดหงิด ใช่ไหมคะ ดูเนี่ยเขาทำให้ดีขนาดนี้แล้วยัง อ่ะเอามือมาเอามานี่ไปดมหน่อย ใช้จมูก
พอแล้ว
หอมไหม
หอมสิไม่หอมได้ไงเรา
ชอบไหม
ชอบ
โอเคอ่ะยกขาขึ้นเหล่าเต็งนอนเลย ขึ้นเตียงนอนเลย
ไม่ขึ้น
ป้ายกขาเขาเลย
ไม่ขึ้นแล้วคุณย่าจะไปไหนคะ
นั่งนี่แหละ
พูดเบาๆได้ยินไป8 บ้าน 10 บ้าน ส่งไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวละ
ยกขาด้วยคุณย่าช่วยกันยกขานะคะ
โอ้ย
ยังไงจบไปอีกหนึ่งวัน แขนออกเถิบหมอนไปหน่อยอ้าวกอดมา
ถนัดไหม
ไม่ถนัด
ทำแบบไหนถึงจะถนัด
นี่แหละทำแล้ว
อ๋อ
เร็ว
ใจเย็นๆรีบไปไหนแล้ว
อย่างนี้แหละ
โอเคไหม
โอเคแล้ว
นอนหลับฝันดีค่ะคุณแม่ เอามองกล้องก่อนมองกล้องลืมตา คุณย่า บอก F
เอ้
อย่าเอาอย่าเอาไม่เอาไม่น่ารักเลยพูดเบาๆบอก
ย ทำไม
FC แฟนคลับคุณย่านอนแล้วค่ะพูดก่อน
คุณย่านอนแล้วนะครับ FC แฟนคลับค่ะ
บอกเลยฝันดีค่ะ บอกก่อนฝันดีค่ะ พรุ่งนี้ตื่นมาบอกหวยด้วยนะ พรุ่งนี้ตื่นมาบอกหวยด้วยนะ นะคะคุณแม่ พรุ่งนี้ตื่นมาบอกหวยด้วยนะ จบไปอีกวันหนึ่งป้า วันนี้เหนื่อยเลยเหวี่ยงเยอะเหวี่ยงหนัก ฉับมิ่นนี่
นี่ไง
อะไรหรอ
ห้าว่ามิ้นมาฉันแม่ใช่หรอ
ฉันพูดฉันคนเดียวฉันไม่ได้พูดกับเธอ
ไม่พูดกับฉันนะมาพูดตรงนี้ทำไม
ฉันก็พูดกับฉันในโทรศัพท์ฉันไม่ได้พูดกับเธอ
อย่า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 
เธอจ้องจะหาเรื่องฉันอย่างเดียวจะมาจับผิดฉันอย่างเดียว คอยจ้องจะจับผิดแต่แหละ
อย่ามาเก่งกว่าแม่สิมาตบหน้าแม่เหรอ
ไม่เก่งฉันเลี้ยงไม่ได้หรอก
ไม่รู้ใครเลี้ยงใครเองตอนแรก
ตอนแรกเธอเลี้ยงฉันแต่ตอนนี้ฉันเลี้ยงเธอ เก่งหนักหนาน่ะ
โอ้ย
ไปละไปกินเป๊ปซี่ดีกว่า ซื้อเป๊ปซี่มาขวดหนึ่ง กินคนเดียวไม่แบ่งคนบางคน แค่นี้นะคะ FC จุ๊บจุ๊บ